วันนี้เดินทางพามาดูที่จัดล็อกจัดสรรนะคะ มาดูได้เลยค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ถนนหนทางค่ะเนี่ยค่ะ ทางเข้าที่จัดล็อกจัดสรร คือเราจัดเป็นล็อกๆนะคะ ล็อกนี้หนึ่งไร่กับสองงานนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่แปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ที่จัดล็อกไว้เรียบร้อยเลยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานหรือไร่ครึ่งนะคะ ขายเพียงราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ วางจอง ห้าหมื่น บาท แล้วก็ที่เหลือผ่อนชำระกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ตกลงทำสัญญากันได้เลย แล้วก็ผ่อนชำระกันไปนะคะ พร้อมปลูกบ้านเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ แต่ละล็อกมีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืออยู่ล็อกนี้ที่ยังไม่ได้ขายไปค่ะ แล้วก็ รอบๆเนี้ยซื้อไปแล้วก็ปลูกบ้านขึ้นบ้านแต่ละหลังเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านอากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่แปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยม แต่จริงๆตรงนี้สี่เหลี่ยมทุกแปลงนะคะ ปลูกบ้านทำไร่ทำสวนได้นะคะ เพราะว่าไร่ครึ่งเหลือเฟือค่ะ เนี่ยค่ะ แนวรั้วที่ ติดกับข้างเคียงนะคะ ก็คือด้านโน้นเขาซื้อไปแล้ว เขาปลูกบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ไร่ครึ่งเหมือนกันค่ะ หนึ่งไร่สองงานค่ะ ที่แปลงนี้สวยงามค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสระ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ ด้านนี้ก็จะติดกับไซเกาหลีนะคะ เป็นแนวเขตนะคะ ไม่ต้องล้อมรั้วมากมายค่ะ แนวเขตมีเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกด้านก็ติดถนน ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เจ้าของทำร่องสวนไว้แล้ว หากท่านจะทำสวนได้เลยนะคะ ด้านตรงข้าม ก็มีคนมีเจ้าของซื้อไปเรียบร้อยแล้วก็ปลูกบ้านเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ปลูกบ้านแล้วก็ทำสวนอินทผลัม แต่ละล็อกเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ พื้นที่สูงค่ะ ที่แปลงนี้เจ้าของคัดสรรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลั่นกรองแล้วว่าเออน้ำไม่ท่วม แล้วก็ประปาไฟฟ้าเข้าถึงพร้อมเรียบร้อย มาถึงก็ปลูกบ้านเลยนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเงินสด เจ็ดแสน แต่ถ้าเงินผ่อน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท วางจอง ห้าหมื่น ที่เหลือ ผ่อนชำระกับเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สวยๆแปลงนี้ เนี่ยค่ะ ด้านตรงข้ามก็ทำสวนอินทผลัมนะคะ บางแปลงเขาก็จะปลูกกล้วย บางบางแปลงก็ปลูกอินทผลัม มีบ้านประมาณ หกเจ็ด หลังแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ อากาศดีแล้วก็เงียบสงบด้วยค่ะ เงียบสงบมากๆค่ะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับท่านที่ต้องการบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ หน้าถนนกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ถือว่ากว้างนะคะ ถ้าหากท่านสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะให้เบอร์โทร แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ